รู้ค่าพลังงานเคยพาท่านผู้ชมไปพบกับการจัดการสิ่งแวดล้อมของชุมชนที่เมืองพิษณุโลกมาแล้ว วันนี้จะเป็นกิจกรรมอีกแบบหนึ่ง ที่วัดวังมะสะอำเภอพรหมพิราม วัดนี้มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับพลังงานอย่างไรไปชมกันครับ
อ้าว นี่จะไปไหนกันล่ะครับ อาจารย์เจิมศักดิ์ให้ผมมาดูกิจกรรมด้านพลังงานที่วัดแห่งนี้ทำไมเห็นแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ ชวนกันมาเก็บกะลามะพร้าว อายุก็มากแล้วทำไมแรงยังดีอยู่เลย อ้าว หุยเล่หุย อ้าว หุยเล่หุย
ก็เขามากันเองพร้อมใจมากันเองครับ ก็มารวมตัวกันอยู่ที่วัดแล้วก็ ทำไอ้นนกันเถอะทำไอ้นี่กันเถอะเขาก็มาช่วยกันอยู่ในนี้ ก็เข้ามาอยู่ในวัดเราทำนาไม่ค่อยไหวแล้ว <laughs> เราก็เข้ามาหางานเบามาช่วยพระมั่งอะไรมั่งพลาเผาถ่านก็เผาก็รวมตัวกันช่วยกันเผา
ในปัจจุบันนี้คือ สิ่งที่รวม ศรัทธาได้ดีที่สุดก็คือจุดกลางก็คือวัด นะใช้ศาสนาเป็นเป็นจุดกลางในการที่จะ เริ่มทำเหมือนโบราณ แต่นี่วงพาณิชย์ได้เข้ามาร่วมกับวัดวังมะสะคือสร้างอาชีพ ส่งเสริมอาชีพให้ชุมชน แต่นี้คนแก่ อยู่บ้านก็ได้ เข้ามาร่วมในกิจกรรมตรงวัดนี้ ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้คนแก่ได้ มีจิตใจที่ เป็นสุขขึ้น
ที่แท้กิจกรรมของผู้สูงอายุคือการเผาถ่านนั่นเอง โดยช่วยกันนำกะลาไปใส่ในเตา หลังจากนั้นจึงจุดไฟเผาถ่าน พร้อมปิดเตาเอาดินยาตามจุดต่างๆ ไม่ให้เกิดช่องอากาศ เพื่อบังคับทิศทางลมให้ควันออกที่ปล่อง แล้วสังเกตสีของควันไฟ หากเป็นสีใสก็ปิดไม่ให้อากาศเข้าเพื่อดับไฟ ผ่านไปเกือบเดือน เตาจะเย็นตัวลงจึงสามารถลงไปเก็บถ่านขึ้นมา รูปทรงอย่างนี้ หน้าตาแบบนี้แหละครับ ไม่ได้แตกต่างจากตอนที่เป็นกะลาแต่อย่างใดเลยนะครับ สุดท้ายคือการบรรจุลงถุง ต้องอาศัยเทคนิคฝีมือกันนิดหน่อย เท่านี้ก็ได้ถ่านคุณภาพดี ติดง่าย ไฟแรงเหมาะกับการใช้งาน และเป็นการจัดการกับวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่มีอยู่มากมายเลยล่ะครับ
ประโยชน์ของกะลามะพร้าวหนึ่งเป็นที่กรองน้ำ ดับพวกกลิ่นต่างๆ สองก็คือบางทีส่งไปทำไส้ดินสอ นะสามก็เป็นเชื้อเพลิง เพราะฉะนั้นถ่านที่ได้จากกะลามะพร้าวเป็นถ่านที่มีคุณภาพ
ก็เพราะเป็นกิจกรรมรู้คุณค่าทางชุมชนและวัดจึงรับกะลามะพร้าวประมาณ สิบถึงสิบห้า ตันทุกเดือนจากวงพาณิชย์บริษัทชื่อดังด้านการจัดการวัสดุเหลือใช้ในพิษณุโลกมาเผาในเตาประยุกต์ขนาดใหญ่นี้ซึ่งสร้างขึ้นจากภูมิปัญญาของชุมชนผนวกกับแรงศรัทธาในพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพและรายได้ในท้องถิ่น
เตาที่ประยุกต์ใหม่อันที่ ที่ทำที่วัดทำตรงนี้ จะประกอบกับโครงเหล็ก นะแล้วก็ <coughs> วิธีชาวบ้านก็คือเขาเรียกว่าเหยียบสอ คือจะเอาดินเนี่ย เอามาย่ำให้เละนะแล้วก็เอาพวกซังข้าวพวกตอกอะไร เอาไปวางแล้วเอาดินยา ยา แต่นี้เมื่อดินถูกความร้อนนะมันก็จะแข็งตัวเตานี้สามารถที่จะ เผาได้ กะลามะพร้าวที่ลงในเตาตอนหนึ่งครั้ง ประมาณสิบห้าตันนะแต่นี้วงพาณิชย์มาจ้างกิโลละบาทเพราะอย่าง เตานี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทถ้าสิบตันนี่คือผลประโยชน์ที่ ผู้สูงอายุอันนี้ที่พึงจะได้
ความสุขจากการทำงานนี้เองและการพูดคุยกันอย่างออกรถจึงมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งในวัดแห่งนี้ซึ่งนอกจากจะมีกิจกรรมสร้างรายได้แล้วยังมีกิจกรรมที่สร้างความสบายใจที่ได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่สรรพสัตว์สร้างความสงบสุขให้แก่ผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดีละครับ
สุขภาวะใต้ร่มศรัทธาในพระพุทธศาสนาทำให้ผู้สูงอายุร่วมกันทำกิจกรรมรู้ค่าพลังงานและได้รู้ถึงคุณค่าแห่งตนเอง